ครับสวัสดี FC จอนนี่มือปราบที่เคารพรักทั่วประเทศขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณนักท่องเที่ยวที่มาแวะจอนนี่นะครับนี่มาอีกแล้วรถทัวร์คันที่2กำลังเข้านะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับที่นี่คืออำเภอพิบูลมังสาหารครับหากท่านใดจะไปเที่ยวผาแต้มโขงเจียมแม่น้ำสองสีหรือจะลงไปประเทศลาวปากเซอัตตปือนะครับไปเที่ยวตาดฟานจะต้องผ่านเส้นทางนี้ทางหลวงหมายเลข217ครับที่นี่คือแวะจอนนี่อาคารนั้นคือส้มตำไก่ย่างปลาเผาขนมจีนอาคารนี้คืออาหารไทยจีนยุโรปนะครับอยากจะทานอาหารข้าวผัดต้มยำปลาแม่น้ำต่างๆห้องแอร์อาคารนี้ส่วนนี้คือของฝากนะครับ ของฝากผมเองนะฮะ ปลาส้มแหนมซี่โครงหมูปลาแม่น้ำโขงปลาแม่น้ำมูลปลาสดปลาเอือบปลาหมักนะครับของฝากผ้าพื้นบ้านนะครับผ้าขาวม้าผ้าห่มทอมือนะครับแจ่วบองต่างๆนะครับแคบหมูก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวนะครับต่างๆมากมายของที่ระลึกจอนนี่มือปราบเสื้อยืดจอนนี่มือปราบนี่ครับ
นี่ไงคะกระเป๋าไงคะ
นี่คือบรรยากาศ นักท่องเที่ยวกำลังเข้านะฮะ ส่วนอาคารนี้อาคารทรงยุโรป อาคารนี้ก็จะเป็นกาแฟบาริสต้านะครับขนมเค้ก บิงซูอะไรต่างๆไอศครีมนะครับส่วนอาคารหนึ่งก็จะเป็นข้าวแกงราคาที่นี่คือเริ่มต้นหลักสิบครับราคาเริ่มต้นศูนย์อาหารราคาหลักสิบนะครับข้าวแกงเริ่มต้นที่50 บาทก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บราคาเริ่มต้น50 บาทนะครับก็เป็นศูนย์อาหารริมทางของฝากริมทางนี่แหละครับมาอุบลราชธานีอย่าลืมมาแวะจอนนี่อำเภอพิบูลมังสาหารนี่ครับทัวร์กำลังลงมาอีกนะครับบรรยากาศที่นี่อาคารนี้ก็จะเป็นอาคาร กาแฟนี่ครับนี่กาแฟห้องแอร์เย็นๆนะฮะนักท่องเที่ยวก็ซื้อกาแฟโอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณนะแม่เด้อขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายนะครับนักท่องเที่ยวมานั่งเศร้ามีแห้งเนี่ยทัวร์ครับทัวร์กำลังลงครับนี่รถทัวร์กำลังลง นี่ มาถ่ายรูปสวยๆเช็คอินสวยๆครับที่นี่สวยงามมากครับดูครับบรรยากาศ ออกแบบทรงยุโรปครับ แวะจอนนี่ครับพิบูลมังสาหารขอบคุณทุกกำลังใจใครมาเห็นคลิปนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอาคารนี้ก็จะเป็นข้าวแกงก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บนะฮะนี่ศูนย์ข้าวแกงข้างทางที่นี่คือศูนย์ข้าวแกงข้างทางของฝากข้างทางมีอาคารกาแฟห้องแอร์เย็นๆโซนนี้ก็จะเป็นไอศกรีมบิงซูเยลลี่วาฟเฟิลนะครับของข้างทางขอบคุณหลายนะครับขอบคุณนะแม่ขอบคุณนะครับนี่นะก๋วยเตี๋ยวครับ โซนนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว ข้าวขาหมูรสเด็ด นี่ข้าวขาหมูจอนนี่ที่ผมรีวิวนะครับแซ่บๆมาเลยครับ นะครับ บรรยากาศนั่งสบายๆริมทางครับที่จอดรถสะดวกสบายนะนักท่องเที่ยวกำลังเดินทาง นะครับบรรยากาศยินดีต้อนรับครับสู่แวะจอนนี่ครับศูนย์อาหารข้างทางราคาเริ่มต้นหลักสิบหาเลือกทานได้เลยครับด้านนู้นเป็นส้มตำไก่ย่างลาบขมต้มแซ่บอาหารไทยจีนยุโรปของฝากกาแฟข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บข้าวขาหมูห้องน้ำด้านในครับเชิญครับยินดีต้อนรับนะครับ
เคยเห็นแต่ในโทรศัพท์
ครับ ครับขอบคุณนะครับ อันนี้คือของฝากครับปลาส้มแหนมซี่โครงหมูไส้กรอกอีสานของที่ระลึกอาหารพื้นบ้านสินค้าพื้นเมืองขึ้นชื่อลือเรื่องอุบลราชธานีครับ ของฝากมากมายนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผ่านมาอุบลราชธานีมาทานศูนย์อาหารราคาหลักสิบที่นี่คือแวะจอนนี่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับปักหมุด Google Map มาได้เลยครับแวะจอนนี่ผมรอต้อนรับทุกท่านด้วยความจริงใจและเคารพรักขอเป็นกำลังใจทุกท่านขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับดูบรรยากาศครับขอบคุณนะครับคุณแม่มาจากจังหวัดไหนครับจังหวัดไหนโอ้โหชลบุรี
ขวัญใจจอนนี่
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
สู้
ครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่กำลังใจครับจากคุณแม่จากชลบุรีขอบคุณทุกกำลังใจครับดูรถตู้กำลังทยอยเข้านะครับบรรยากาศมาพิบูลมังสาหารจะมาเที่ยวโขงเจียมสิรินธรศรีใหม่ตาลสุมบุญตลิก ช่องเม็กปากเซอัตตปือประเทศลาวผ่านที่นี่ทางหลวงหมายเลข217พิบูลมังสาหารครับมาทานข้าวทานกาแฟแวะจอนนี่นะครับเชิญครับยินดีต้อนรับนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับบรรยากาศครับ